โอ๊ย เรียนแว็กขนมา ลูกค้าก็เยอะนะ ลูกค้าก็บอกว่าเราแว็กขนดี แต่ทำไมเราไม่มียอดขายเลยวะ ไหนอาจารย์บอกว่าไปเรียนแว็กขนแล้วจะได้เงินไง จะรวยไง ไม่เห็นรวยจริงเลย โกหกหรือเปล่าเนี่ย ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านอีกเนี่ยฉันจะเอาที่ไหนมาจ่ายวะเนี่ย หรือฉันต้องไปหาอะไรมาทำเสริมดีวะหรือฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าวะเนี่ย มีใครตอบอะไรฉันได้บ้างวะเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องแก้วดูหน้าเครียดๆนะคะมีอะไรให้พี่แขกช่วยไหม
พอดีหน้าร้านหนูไม่มียอดขายเลยอ่ะพี่แขกดูดิ
อ๋ออันนี้เป็นยอดขายน้องแก้วทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูไม่มียอดขายแล้วมันแย่มากเลยค่ะตอนเนี้ยแต่ลูกค้าก็บอกว่าหนูไว้ขนดีนะอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าหนูก็เยอะทุกวันอะ แต่ทำไมหนูไม่มียอดไม่รู้เหมือนกัน พี่แขกให้คำแนะนำหนูได้ไหมถ้าแบบไม่มีใครแนะนำหนูตอนนี้หนูว่าหนูทำไปหนูต้องเจ๊งแน่เลยอะ
แสดงว่าน้องแก้วอ่ะไม่ได้เอาหลักสูตรการทำร้านระบบ 4A ที่น้องแก้วได้เรียนมาน่ะ เอาเข้ามาบริหารหรือว่าเอาเข้ามาใช้ในร้านอ่ะไม่หมดใช่ไหมคะ
ก็ทำอยู่นะคะพี่แขกแต่ว่าลูกค้าหนูมันเป็นลูกค้าต่างจังหวัดไงหนูจะทำตามแบบราคาที่บริษัทแนะนำไม่ได้เพราะว่าลูกค้าบอกว่ามันแพงเกินไปและอีกอย่างหนึ่งหนูไม่กล้าแนะนำเขา เพราะว่าที่ต่างจังหวัดอ่ะเขาก็ทำแค่80-90 บาทเอง
พี่แขกรู้แล้วล่ะงั้นน่ะให้น้องแก้วน่ะกลับไปดูระบบ 4A เพราะว่าระบบ 4A อ่ะที่จริงอ่ะไม่ได้มีแค่เรื่องราคาอย่างเดียว น้องแก้วต้องดูคลิปตามที่พี่ภัยจะสอนต่อไปนี้จะเข้าใจเองแต่ถ้าข้อไหนน้องแก้วไม่เข้าใจอ่ะน้องแก้วอ่ะสามารถถามพี่แขกได้เป็นข้อต่อข้อได้เลยนะแล้วน้องแก้วจะหมดปัญหา ในเรื่องมีลูกค้าแต่ไม่ดีก็จะหมดปัญหาในเรื่องที่ร้านจะเจ๊ง แต่ถ้าน้องแก้วไม่เปลี่ยนภายใน 1-2 เดือนเนี่ยร้านน้องแก้วเจ๊งแน่นอนค่ะ ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นละครที่เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะว่าใครที่คิดจะทำร้านแว็กแล้ว มามุ่งเอาแค่วิธีการแว็กขนที่ไม่เจ็บคุณก็จะเจอปัญหาก็คือคุณไม่มียอดขายหรือว่าร้านคุณก็เหมือนจะเจ๊งนั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่มีปัญหาเหมือนน้องแก้วที่เป็นตัวละครเรื่องนี้อยู่
ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจทำธุรกิจแว็กกำจัดขนกับเรานะคะ ท่านสามารถที่จะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจบริษัทกำจัดขนได้นะคะ
ถ้าคุณทำร้านแว็กขนหรือว่าทำธุรกิจแว็กกำจัดขนที่ถูกต้องคุณจะมียอดขายและร่ำรวยอย่างแน่นอน